นี้อ่อนแออยากเป็นคนดูแลหัวใจ ไม่มี ได้ปะไปจริงเหรอ จริงเปล่า จะไม่ได้โกหกหรือเปล่า อืมจริงหรือเปล่า อือหือดูแลไหวเหรอ ดูแลไหวเหรอ ไหวหรือเปล่า จริงเหรอ จริงหรือเปล่าคะ อันนี้เป็นโพลไหนคะ แฟนเหรอ ที่รักครับ ที่รักจะดูแลเขาไหวเหรอ เขาตัวหนักนะ อุ้มเขาไหวเปล่า อืม โอ้ย อืมอยากกระโดดเหมือนกันนะแต่มีไม่น่าไหว อ้อนหน่อยโปรแฟนพี่สาว มัมหมีแฟน ที่รัก ที่รักครับ ที่รักครับ นะ ที่รัก พี่สาวครับ อ่ารักมัมหมีนะครับ รักแฟนรักนะครับผมรักทุกคนเลย